อ่ะสวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ถ้าใครเจอ quest ประจำวันที่ Rudolf นะต้องการหาของขวัญนะครับ ไปให้เมียเนี่ย สังเกตว่าเวลาเราคุยกับเขานะครับทุกคนครับ ยิ่งเราเลือกหัวข้อไหนนะ มันจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆ ให้เราเลือกหัวข้อใหม่ไปเรื่อยๆ เห็นไหม พอเลือกเพิ่มไปเริ่มไปแล้วเราก็ไปทำ quest ตามที่เราเลือกไปนะครับ หลังจากนั้นมันจะมี ของขวัญแบบใหม่อ่ะมีหัวข้อใหม่เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะมีจนถึงอันนี้ครับทุกคนครับถึงวิวนะทุกคนนะ เราก็เลือกนะครับ อันสุดท้ายคือให้เลือกอันใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> จนมาถึงหน่วยข่าวกรองเลยอ่ะ <laughs> คือทดสอบเลือกของขวัญไปให้เมียเรื่อยๆ จนถึงขั้นแบบต้องมาปรึกษาหน่วยข่าวกรอง ของฟาวิเนียส ที่แท้ซิสเตอร์เป็นโจรครับทุกคนครับที่ปลอมตัวแบบ แทรกซึมเข้ามาอยู่ในโบสถ์เพื่อที่จะมาขโมยของ เอาไปขายให้กับพวกโจรแต่ว่าตอนเนี้ยพอแบบมีลูกมีผัวแล้วก็แบบมีความรักที่แท้จริงแล้วก็ไม่อยากจะเป็นโจรต่อไป นี่เลยครับพอจบ quest เราก็จะได้รับความสำเร็จลับขึ้นมานะครับ ในนามของ ฟาวิเนียสนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ